เห็นเขาบอกว่าในกรณีที่วัวกินถุงพลาสติกอะไรเข้าไปเนี่ย มีวิธีแก้ไขไหมครับผู้ใหญ่
แก้แก้ได้อย่างเดียวครับ
คือ
ป้องกันไม่ให้กิน
อ๋อ
ถ้ากินเข้าไปแล้วก็ยากครับ ยาก
ยากมาก
เหมือนกินเชือกเชือกมัดฟางเหมือนกัน
ครับผม
ครับถุงพลาสติกกับเชือกมัดฟางอันตรายมาก
อืม
หรือผ้าขาวม้าหรืออะไรเนี่ย
ครับผม
ครับ พวกนี้มันมันจะขาดธาตุอาหารส่วนมากที่มันกิน เป็นวัวที่อดอยาก ถ้าวัวมันกินอิ่มดีแล้วมันจะไม่กินหรอก
มันจะไม่แตะต้องเลยอ๋อ
ใช่จะไม่แตะต้องเลย
ครับผม แต่ว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งนะ เขาบอกว่าตอนนี้วัวถูกกว่าไก่ชนละ
ก็มันไม่ใช่หรอกครับ มันถ้าจะพูดไปอีกก็เดี๋ยวจะหาว่าไก่ชนถูกกว่าปลากัดอีก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอาปลากัดมันก็แพงราคาเป็นแสนก็มีปลากัดตัวเล็กนิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นมันไอ้วัวแพงๆก็ยังมีอยู่ครับ ราคาหลายล้านก็ยังอยู่
ครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่
สาเหตุที่มัน
ถ้าตัวดีๆยังไงมันมูลค่าเพิ่มทั้งหมดแหละ ทั้งวัวทั้งไก่ทั้งปลากัดอะไรมันมูลค่าเพิ่ม
อืม
ถ้าตัวที่ไม่ดีก็ชั่งกิโลอย่างว่า
อ๋อ
ไก่ชนก็ชั่งกิโลขายเยอะแยะไปกิโลละเจ็ดสิบบาท
ครับผม ก็คือแสดงว่าผู้ใหญ่จะสื่อว่าเราพัฒนาไม่ถึง หรือว่ามันพันธุกรรมเพื่อให้มันกลับลูกครับ
ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในท้องของมันแต่เราสังเกตดู
อืม
ถ้าถ้าวัวควายเรารู้สึกว่าไอ้ตรงก้นมันเป็นหลุมหลุมเข้าไปแล้วมันเดี๋ยวมันก็ยกหางเดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอนแสดงว่ามันจะคลอดวันนั้น
ตรงก้นเป็นหลุมเว้า
เป็นหลุมไปใช่
อ๋อ
หลุมลึกไปแล้วก็เดี๋ยวก็หางชี้เดี๋ยวก็หาง
ลง
นี่แล้วก็ลุกเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอนแสดงว่ามันปวดท้อง
อันนี้ใกล้แล้ว
ใช่
อ๋อ ให้สัญ
วันนั้นแหละ วันนั้นเลยแหละถ้ามันใช่
วันนั้นเลยใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ๋อ
ใช่
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาขอความรู้ท่านผู้ใหญ่แล้วนะครับ เป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ เรื่องพลาสติกวัวนะครับ ว่ามันฉีกทุกกฎเกณฑ์เนี่ย <laughs> บางคนเลี้ยงวัวแล้ววัวกินพลาสติกเนี่ย เราจะป้องกันหรือจะแก้ไขยังไงเนาะ
เชือก ครับ
ครับผม ท่านผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่สมบัติบุญคุ้มครับ
อยู่ที่ไหนครับ
บ้านหนองกงหมู่ที่หนึ่งตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ตอนเย็นก็เหมือนเดิม
ใช่
อืม ให้กินฟาง
หมอมาเสริมนิดหน่อย เพราะว่า
ครับผม
อย่าให้มันขี้ไหล
อย่าให้มันขี้ไหล
ใช่
อืม
ถ้ามันมันขี้ปกติมันจะอ้วนเร็ว
ถ้าขี้ปกติมันจะอ้วนเร็ว
อืมขี้ค่อนข้างแข็งนิดหนึ่ง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับผู้ใหญ่
ก็ถ้าขี้ขี้ไหลมันเหมือนคนท้องเสียแหละ มันไม่อ้วน
อ๋อ มันไม่อ้วน
ใช่คนท้องเสียก็สุขภาพก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มัน มันสมดุลทางธรรมชาติ
อืม
หลักทางธรรมชาติ
ครับผม ก็คือถ้าเกิดว่ามันขี้แข็งแข็ง ขี้พอดีเนาะ
ค่อนข้างแข็งหน่อย
ครับผม มันก็จะวัวระบบสุขภาพภายในดี
ใช่
เหมือนกับเราอะเวลาเราท้องเสียเนี่ย เราขี้เหลวเนี่ย เราก็ขี้ทรมานอะไรทรมานเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
หลักการนี้เลย
อืมหลักการนี้แหละ
ครับผม
เพราะว่า ให้อิงธรรมชาติให้มากที่สุด
ครับผม
ให้อิงกับคนเราเนี่ยแหละ
มองคนเป็นหลักแล้วก็เอามาประยุกต์กับวัวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
เห็นเขาบอกว่าในกรณีที่วัวกินถุงพลาสติกอะไรเข้าไปเนี่ย มีวิธีแก้ไขไหมครับผู้ใหญ่
แก้แก้ได้อย่างเดียวครับ
คือ
ป้องกันไม่ให้กิน
อ๋อ
ถ้ากินเข้าไปแล้วก็ยากครับยาก
ยากมาก
เหมือนกินเชือกเชือกมัดฟางเหมือนกัน
ครับผม
ครับถุงพลาสติกกับเชือกมัดฟางอันตรายมาก
อืม
หรือผ้าขาวม้าหรืออะไรเนี่ย
ครับผม
ครับพวกนี้มันมันจะขาด ธาตุอาหารส่วนมากที่มันกิน เป็นวัวที่อดอยากถ้าวัวมันกินอิ่มดีแล้วมันจะไม่กินหรอก
มันจะไม่แตะต้องเลยอ๋อ
ใช่จะไม่แตะต้องเลย
ครับผม
มันขาดธาตุอาหารมันคิดว่าพวกนั้นเป็นธาตุอาหารของมันแล้วก็
ครับผมอืม
กินเข้าไป บางบางตัวกิน กระป๋องเก่าของปลากระป๋องอีก
มีอีก
กระป๋องใช่
อ๋อ
เวลาชำแหละเนื้อไปแล้วมันจะเห็นซาก ซาก ไอ้กระป๋องปลาปลากระป๋อง
ครับผม วิธีสังเกตดูว่าวัวควายกินถุงพลาสติกเข้าไปนี่ สังเกตยังไงบ้างครับ
มัน เมื่อเราเห็นถุงพลาสติกปลิวมาแล้วมันก็เดินตรงใส่เลยนั่นแหละคือวัวตัวนั้นควายตัวนั้นน่าจะกินพลาสติกแน่นอน ถึงชอบชอบชอบเดินเข้าไปหา
อ๋อ
แต่ถ้ามันเดินผ่านเฉยมันไม่สนใจนั้นไม่กินหรอก
ครับผม
ยังไงก็ไม่กิน
ครับผม แต่ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปอยู่ในกระเพาะแล้วล่ะครับ
แก้ยาก
ดู ดูยังไงครับผู้ใหญ่ สังเกตยังไง
อ๋อถ้าถ้าถ้ามันอัดตันอยู่ในกระเพาะนานๆแล้วมันจะไม่กินหญ้า มันจะไม่กินหญ้าไม่อะไรแล้วก็ขี้ไหล ตลอด
อ๋อ
แสดงว่าอาการมันมันหนักแล้ว
มีอาการมีสิทธิ์
คือคือคือมันไม่ย่อย
ครับผม
มันไม่ย่อยอีกไม่นานก็คงจะล้ม
อื
ล้มแล้วก็ต้องชำแหละกัน
ม ครับผม แต่ก็ให้สังเกตหลัก
ผมเคยเจอเคยเจอในประสบการณ์ในการเลี้ยงมาครั้งหนึ่ง
ๆ ยังไงครับผู้ใหญ่
ตัวเมียชื่อแตงโมไม่รู้ว่ามันกินเชือกฟางมาจากเขาหรือเปล่า แต่กับผมเนี่ยผมดูละเอียดดีว่าไม่ได้กิน แต่พอช่วงหนึ่งมัน มันได้ลูกกับผมสองตัวแล้วแหละ
ครับผม
แต่สุดท้ายมันก็ล้ม มันขี้ไหลเหมือนที่ว่าแหละขี้ขี้ไหลแล้วไม่กินอะไรมันไม่ย่อย
สักกี่วันครับ
โอ้สิบเป็นสิบวันนั่นแหละ
เป็นสิบวันเลย
ใช่
อ๋อ
แล้วมันล้มล้มแล้วก็สงสารมันให้เขาชำแหละให้เขาเชือด พอไปข้างในก็เห็น เป็นม้วนเลยไอ้
อ๋อ
มันกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันหมักหมมอยู่ในกระเพาะ
ครับผม
แล้วมันมันไม่เปื่อย มันไม่เปื่อยง่ายพวกนี้มันเหมือนถุงพลาสติกนี่มันไม่เปื่อย
โอ้ ใช้เวลาเป็นร้อย ๆ ปีครับกว่าจะย่อยสลายนะ
ใช่
ถุงพลาสติกนะ
คือคือวัวตายก่อน
<chuckles> ครับผม ก่อนที่จะย่อยสลาย
ใช่เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไอ้ ฝากเกษตรกรพวกนี้อันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรามาก
อืม
ไม่ว่าถุงพลาสติกหรืออะไรเก็บดีเก็บให้ดี
ครับผม
เก็บ ไปทิ้งขยะหรือเผาทำลายถ้าตรงไหนที่พอเผาได้
ครับผม
ถ้าในชุมชนเหมือนอย่างนี้เผายากหน่อย
ก็ต้องหอบไปที่อื่นเนาะ
ใช่
ครับผม แต่ผมชอบที่ผู้ใหญ่บอกนะว่าให้สังเกตดูนะ ถ้าวัวมาเดินหาถุงพลาสติกเนี่ย
อ่า ใช่
ให้ระวังไว้เลย
วัววัวตัวนั้นแสดงวัวตัวนั้นเราฟันธงไว้เลยว่ามันต้องเคยกิน
อืม
ถ้าเห็นถุงพลาสติกแล้วมันเดินเข้าหาเนี่ย
ครับผม ถ้าวัวกรณีวัวใกล้คลอดนี่ ถ้าถ้าเป็นท่านผู้ใหญ่นี่ท่านผู้ใหญ่จะดูยังไงเป็นพิเศษครับ
ครับขอแนะนำเกษตรกรนิดหนึ่งครับถ้าคนที่คุ้นอาหารหรืออะไรก็ถ้าท้องเจ็ดเดือนแล้วก็งด งดเรื่องอาหารข้น
ทำไมเลยครับ
ก็ มันจะคลอดยากครับมันจะคลอดยากแล้วก็
อืม
มันมีผลต่อหลายอย่างพอมันคลอดเสร็จแล้วค่อยเราค่อยอัดใหม่ค่อยคุ้นใหม่
ครับ
ครับเพราะว่าให้มันใหญ่ข้างนอกดีกว่าใหญ่จากข้างในมันคลอดยาก
อ๋อ
ครับ มันไม่ส่งผลดี
ก็ ครับผมก็คือประมาณเจ็ดเดือนก็ควรลดอาหารเนาะ
เจ็ดเดือนขึ้นไปก็ลดอาหารนะ
ครับผม
จนถึงวันคลอด
ครับผม อย่างเช่นถ้าวัวเขาเรียกว่า เหมือนคนให้วัวน่ะ มันจะมีช่วงที่มันกลับลูกกลับอะไรอ่ะ
มีมี
ช่วงนั้นเราต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมเพื่อให้มันกลับลูกครับ
ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในท้องของมันแต่เราสังเกตดู
อืม
ถ้าถ้าวัวควายเรา รู้สึกว่าไอ้ตรงก้นมันเป็นหลุมหลุมเข้าไปแล้วมันเดี๋ยวมันก็ยกหางเดี๋ยวมันก็ นอนเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอนแสดงว่ามันจะคลอดวันนั้น
ตรงก้นเป็นหลุมเว้า
เป็นหลุมไปใช่
อ๋อ
หลุมลึกไปแล้วก็ เดี๋ยวก็หางชี้เดี๋ยวก็หาง
ลง
นี่แล้วก็ลุกเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอนแสดงว่ามันปวดท้อง
อันนี้ใกล้แล้ว
ใช่
อ๋อ ให้สัง
วันนั้นแหละวันนั้นเลยแหละถ้ามันใช่
วันนั้นเลยใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ๋อ
ใช่
ครับผม ฤดูหนาวเนาะผู้ใหญ่
ครับ
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษครับ
ระวังเรื่องไฟครับเพราะว่ามันมีเชื้อไฟเยอะครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
วาง ก็ฟางที่เราเนี่ยเป็นมันมันไวกับไฟมาก
ครับผม
บางคนสูบบุหรี่แล้วเดินมาแล้วก็โยนก้นบุหรี่ไปใช่ไหมล่ะครับอันนี้ก็อันตรายมากถ้าใครสูบบุหรี่มาในฟาร์มเราถึงเราไม่กล้าบอกเขาแต่เราสังเกตให้ดี
อืม อ๋อ
ว่าเขาจะทิ้งก้นบุหรี่ไปยังไงบ้าง
ครับผม
แล้วก็ หรือมือใหม่หรืออะไรหรือมืออาชีพแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเป็น อ่าตัวชี้วัดว่าจะไม่เกิดขึ้น
ครับผม
อย่างเราสุมไฟสุมไฟให้วัวให้ควายก็ระมัดระวังเวลาเราจะกลับไปนอนหรืออะไรก็ให้ ดับไฟให้เรียบร้อยก่อน
อืม อันนี้คืออันตรายช่วงฤดูนี้เลย
อันตรายมากครับ
ครับผม
วัวควายตาย คอกก็ไหม้หมด
ไม่อ๋อมีตัวอย่างให้เห็นเยอะเนาะผมว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ผมสังเกตดูผมไม่ไม่สุมไฟบางคนบอกว่าทำไมไม่ไม่ไล่ยุงให้มันใช่ไหมครับผมก็อิงควายป่าวัวป่าไม่มีใครไป
ครับผม อื
ไปไล่ยุงให้มันใช่ไหม
ม ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจสุมแต่ผมก็กลัวข้อนี้แหละกลัวที่ว่าไฟมันจะไหม้คอกวัวคอกควายผมเนี่ยแหละ
ครับผมถึงว่าเราจะจัดการหรือดีไม่ดีเนาะแต่ว่าแต่ว่าโชคมันมาถึง <laughs>
ใช่ ใช่เรื่องเรื่องยุงน่ะมันมันเป็นธรรมชาติของมันมันจะอยู่กับมันจะอยู่กันได้ของมันยุงมันกัดใช่มันกัดอยู่แต่มันอยู่ในป่าก็โดนกัดเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นสัตว์ป่ามันมันอยู่ได้กับยุงแค่นี้มันทำอะไรมันไม่ได้
มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ครับผมแล้วถ้าเป็นวัวชาเล่เงี้ยผู้ใหญ่ครับเราควรที่จะผสมสายพันธุ์ไหนต่อครับ
นี่ชาเล่เลือดประมาณห้าสิบผมก็ต้องผสมชาเล่ต่อ
ทำไมเลยครับผู้ใหญ่
ก็จะเอาสายเลือดให้มันได้เจ็ดสิบห้าถ้าเป็นตัวเมียมันก็เก็บเป็นแม่บล็อกไว้ครับ
อ๋อ คือแม่พันธุ์สักเจ็ดสิบห้านี่กำลังดี
ใช่
ครับผมแต่ผมเจอหลายๆคนก็บอกว่าให้เอาชาเล่ผสมบราหมัน
ไอ้นั้นกรณีที่ชาเล่เลือดสูงมากแล้วเลือดแปดสิบอัพจนถึงเก้าสิบขึ้นไป
ครับผม
ถ้าไปใส่ชาเล่อีกในประเทศเรามันเมืองร้อนมันจะเลี้ยงยากมันหอบ
อ๋อ
แต่ถ้าคนที่มีการจัดการดีมีโรงเรือนที่ดีมีร่มมีอะไรดีก็เลี้ยงได้ครับไม่เป็นไร
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเลือดสูงแล้วควรที่ใส่บราหมัน
อันนั้นสำหรับเกษตรกรของเราที่การจัดการไม่ดีครับใส่บามัน
ครับผมเพราะว่ามันจะไม่หอบเนาะ
ใช่
ครับผมแล้วก็จะได้โครงใหญ่อ๋อแสดงว่าชาเล่เลือดสูงสูงเป็นมันจะหอบ
ใช่ มันมันจะหอบ
แต่ว่าเนื้อจะเยอะขึ้น
เนื้อจะดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
ครับผม
แล้วถ้ามันเกิดในเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
ถ้ามันอยู่กับความเคยชินเหมือนกัน
ครับผมถ้าในกรณีที่วัวราคาถูกเราควรที่จะปรับตัวยังไงถึงจะอยู่ได้ครับผู้ใหญ่
เราอย่าตามกระแสครับเราอยู่อยู่กับมันให้ได้แล้วเราก็ซุ่มพัฒนาซุ่มพัฒนาตัวดีๆของเราเก็บไว้ตัวที่ไม่ดีถึงถูกยังไงเราก็ต้องขายออกบ้างเพื่อที่เราอยู่รอดไปในแต่ละวัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงช่วงที่วิกฤตน่ะเราทำให้เป็นโอกาสได้เราสามารถที่จะขายตัวที่ไม่ดีแล้วเก็บตัวดีๆที่มันราคาถูกก็ไว้ตัวสองตัวได้
อ๋อ
ครับเราเราเราต้องเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้
ครับผมก็คือถ้าวัวของ
จากจากตัวที่ราคาแสนกว่าบาทเนี่ยพอช่วงถูกๆมันสองหมื่นกว่านี่เราควรที่จะโละของเรา มัดมัดขายเป็นเป็นพวงขายให้เขาเลยแล้วก็เราไปซื้อตัวหนึ่งหรือสองตัวมาเลี้ยง
อืม ครับผม
แล้วก็เก็บเลี้ยงไว้ใจเย็น
อืม
ครับได้ได้ได้ตรงนั้นได้
ก็คือ
ยังไงยังไงถ้าถ้าคนที่มองมองในในทางบวกยังไงก็ไม่มีทางจนมุม ไปได้ไปได้ตลอด
ไปได้ทุกสถานการณ์
วิกฤตของเขาแต่เราถือว่าเป็นโอกาส
โอ้ ถูกต้องครับ
อ่า
ก็คือของเรามันไม่ดีเท่าไหร่ก็รวมเลย
ใช่รวมรวมกันขายเลยเพื่อที่จะเอาหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็เราทุ่นค่าอาหารด้วย
อืม
ทุ่นกับการหาหญ้าเรา ให้มันกินให้เต็มที่
ครับผม
แล้วเอาตัวที่สวยที่ราคาแสนกว่าบาทเมื่อก่อนที่มันเหลืออยู่สองหมื่นอ่ะ
อืม เอามาไว้ในคอก
ใช่
ครับผม
และสักวันหนึ่งมันก็จะกลับไปเป็นราคาแสนเหมือนเดิมแล้วเราก็ขายลูกมันขายลูกมันได้อย่างเดียว
น่าจะเป็นการสร้างโอกาสบนวิกฤตได้เนาะอืม
ใช่ใช่ ถ้าคนที่มองโลกในแง่บวกอ่ะ จะจะมีโอกาสเสมอท่ามกลางวิกฤต
ครับผม แต่ถ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปวิตกกังวลเพราะว่า
บางคน
อย่าไปตามกระแส ไม่ใช่ว่าถูกแล้ววิ่งขายจนหมดคอกเราขายตัวที่ตัวผู้บ้างตัวอะไรบ้างตัวที่คิดว่าไม่ดีอ่ะเราขายออก
ครับผม
แล้วเราไปหาตัวดีๆเลย ที่มันราคาถูกที่เราจับต้องได้ไอ้ที่เราเคยใฝ่ฝันว่าอยากได้แบบเนี้ย
อืม
แต่มันมีแต่แสนเจ็ดแสนแปดถ้ามันเหลือสองสามหมื่นเมื่อไหร่อ่ะนั่นแหะคือเป็นโอกาสของเราแล้ว
ครับผม ครับ ผู้ชมครับ ควายตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ
<laughs>
ไม้กั้นนี่ ไม้ไผ่ตัวเท่าสองนิ้วนะ
ใช่
กั้นได้
กันได้ เพราะว่ามันเคยชินแล้วมันมาไม่ได้มันก็เลิกมา
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ครับผม
ครับเขาไม่ดื้อเขาไม่ดื้อ
ก็คือเคยพยายามออกมาแล้วแต่ออกไม่ได้
ครับ เอาไม่ได้ก็เลยอยู่แค่นั้น
อืม
พอมาชนปั๊บเขาก็ถอยคืน
ครับผม ง่ายๆนะผู้ใหญ่เนาะ
<laughs> ใช่
ไม่มีอะไรด้วยเนาะ
ไม่มีอะไร
ผมว่าใช้
ไม่มีคาถาอะไร
<laughs> ผมว่า เอ๊ะ ทำไมควายนี่มันดีจังเลยนะ คือตอนนี้วัวราคาถูกมากๆนะครับ
<laughs> ใช่
พ่อพันธุ์ตัวนี้
ใช่
ราคาถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับ ถ้าผมขายสองแสนคนก็เอาเดี๋ยวนี้แหละครับเพื่อนผมนี่แหละจะเอาเลย
นี่ อ๋อ
เพราะว่าพันธุกรรมเขาดีแล้วก็เขาต่อยอดได้เขาไปผสมที่บ้านเขาไปผสมตัวละสองพันเขาก็ สบายสบายแล้ว
อื
สองพันร้อยตัวเขาก็ได้คืนละสองแสน
ม ครับผม คือถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงถึง
ใช่
พันธุกรรมได้
พันธุกรรมได้สีสีดี แบบสีแบบนี้เนี่ยเขารอนี่ตัวนี้ยังผสมไม่ได้ เขารอตัวนี้จ้องตัวนี้มา คนมารอเป็นร้อยร้อยคนน่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ซื้อไปผสมได้ปั๊บนี่ เขาทำเงินได้เลย
ครับผมอืม
ทันทีเลย
แล้ววัวพ่อพันธุ์ดูแลยากไหมครับผู้ใหญ่
ไม่ยากครับเพราะ ผมว่าง่าย ง่ายง่ายกว่าเลี้ยงแม่ลูกอีกสำหรับผมนะ
ทำไมหรือครับ
เพราะว่าผมถนัดทางนี้ผมถนัดพ่อพันธุ์เพราะผมเลี้ยงพ่อพันธุ์มา ตั้งแต่ ส องพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
ผมทำเงินได้สมัยนั้นก็สองแสนสามแสนบาท
วัวพ่อพันธุ์นี่เหรอครับ
ใช่ตัวเดียวอ่ะตอนนั้นไอโคล่าชื่อไอโคล่า
อืม ครับผม วัวพ่อพันธุ์นี่กินต่างจากวัวแม่พันธุ์เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ กินไม่เยอะ
อืม
พวกนี้มันจะมีฮอร์โมนที่สร้างเนื้อสร้างอะไรอยู่แล้วในตัวของมัน
ครับผม
เพราะมันแสดงความเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยมันมีพลังงานของมันครับไม่ต้องใช้อาหารอะไรมากมายก็กินอิ่มทุกวันก็พอ
อ๋อ ครับผม ให้กินอิ่มทุกวัน
กินอิ่มทุกวันครับ
อันนี้ผู้ใหญ่เน้นตลอดเลยนะคำพูดนี้นะ
ใช่อิ่มทุกวันอย่าอิ่มบ้าง ไม่อิ่มบ้างไม่ได้
ครับผม
ถ้าบางวันอิ่มมากแต่สองสามวันอดอย่างนี้สู้อิ่มทุกวันพอดีพอดีไม่ได้หรอก
ครับผม
ครับ
โอ้ ถูกต้องเลยเนาะ
ครับ
ผมว่านี้คือหัวใจสำคัญเลยนะ
ใช่
อิ่มทุกวันทุกวัน
ใช่อิ่มทุกวันไม่ใช่ว่าอ้วนแล้วก็ไม่ให้กินไม่ได้
อ๋อ
อิ่มทุกวันไม่เยอะ
คือให้กินประมาณเท่าไหร่ก็ให้กินเท่านั้น
ก็ก็ถ้าอ้วนแล้วมันกินน้อยเหมือนพวกเหมือนตัวนี้มันจะกินน้อยลง
เขาจะรู้ตัวของเขาเอง
ใช่
อ๋อ
ก็เขาสะสมอยู่ในร่างกายเขาเยอะแล้ว
ครับผม แล้วจำเป็นไหมครับว่าต้องให้กินเป็นเวลาตรงเวลา
ก็ถ้าตรงเวลาได้ก็ดี
ทำไมเหรอครับ
ก็เหมือนคนเราเคยเคยกินเวลามันก็จะหิวแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
ครับผม แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขากินตรงเวลาเนี่ย เขาก็จะมีเวลา
ก็จะดีกว่าแต่ผมเนี่ยไม่ไม่ได้ตรงเวลาหรอกแล้วแต่ผมว่าง
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นความสุขของผู้ใหญ่นะ เลี้ยงไก่ชนนะครับ
ของน้องชายครับ
ของน้องชาย
ครับ
ช่วยดูแลใช่ไหมครับนี่
ครับน้องชายเขาไม่อยู่เขาไปกรุงเทพ
อ๋อ แต่ว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งนะ เขาบอกว่าตอนนี้วัวถูกกว่าไก่ชนละ
ก็มันไม่ใช่หรอกครับมันถ้าจะพูดไปอีกก็เดี๋ยวจะหาว่าไก่ชนถูกกว่าปลากัดอีก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอาปลากัดมันก็แพงราคาเป็นแสนก็มีปลากัดตัวเล็กนิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นมันไอ้วัวแพงๆก็ยังมีอยู่ครับราคาหลายล้านก็ยังอยู่
ครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่
สาเหตุที่มัน
ถ้าตัวดีๆยังไงมันมูลค่าเพิ่มทั้งหมดแหละทั้งวัวทั้งไก่ทั้งปลากัดอะไรมันมูลค่าเพิ่มถ้าตัวที่ไม่ดีก็ชั่งกิโลอย่างว่า
อืม อ๋อ
ไก่ชนก็ชั่งกิโลขายเยอะแยะไปกิโลละเจ็ดสิบบาท
ครับผม ก็คือแสดงว่าผู้ใหญ่จะสื่อว่าเราพัฒนาไม่ถึง หรือว่ามันพันธุกรรมไม่ดี
ตลาดเขาไม่ต้องการถ้าของเราเป็นที่ต้องการของตลาดยังไงมันก็แพงเลยครับเพราะฉะนั้นมันมันก็ต้องศึกษาตลาดให้ดีว่าตลาดเขานิยมแบบไหน
ครับผม ถ้าช่วงนี้เนี่ยผู้ใหญ่เชียร์ให้เลี้ยงสายพันธุ์ไหนครับ
ครับ วัวควายใช่ไหมครับ
วัวครับ
อ๋อวัวก็เลี้ยงชาเล่กับบราห์มันครับสองอย่าง
สองสายพันธุ์นี้นะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่เจ็บตัวครับเกษตรกรไม่ค่อยเจ็บตัวแล้วก็ซื้ออิงราคาเนื้อมันที่ว่า
อืม
ครับ
ครับผม